สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมูเตรู้นะคะวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับในครั้งนี้เนี่ยนี่ก็มีเรื่องราวนะครับค่อนข้างที่จะหนักใจเหมือนกันนะครับมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับสำหรับในครั้งนี้เนี่ยนี่ก็จะมาพูดถึง3ราศีนะครับที่ช้ำใจเพราะเพื่อนนะครับถามว่าช้ำใจเพราะเพื่อนเนี่ยเรื่องอะไรนะครับหลักๆเลยก็คือเรื่องเงินนั่นเองนะครับเพราะว่า หลายๆคนก็อาจจะเจอปัญหาเกี่ยวกับว่าเพื่อนชอบยืมเงินนะครับอาจจะเดี๋ยวขอยืมเงินสักพันสองพันเดี๋ยวสิ้นเดือนให้หรือวันสองวันให้แต่ความจริงแล้วพอถึงวันนั้นก็ยังไม่ได้คืนนะครับก็อาจจะช้ำใจเพราะเพื่อนนะครับมันค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาโลกแตกเลยนะคะสำหรับในเรื่องของการยืมเงินเนี่ยแล้วก็พอถึงเวลาแล้วเพื่อนไม่ใช้หนี้เราสักทีนะครับสามราศีนี้นะครับจะโดดเด่นในเรื่องของการช้ำใจเพราะเพื่อนนะฮะ หลายคนก็คงบอกว่าโอ้โหอย่าเป็นราศีฉันเลยนะ <laughs> ราศีแรกนะครับสำหรับคนที่ช้ำใจเพราะเพื่อนนะครับราศีแรกเลยนั่นก็คือราศีกรกฎนะครับราศีกรกฎนะครับเป็นหนึ่งราศีที่ช้ำใจหนักมากเลยนะคะกับแบบว่าบริวารหรือเพื่อนพ้องนะฮะที่ยืมเงินไปแล้วพอถึงเวลาแล้วถูกปฏิเสธตลอดเมื่อนั่นคืนเมื่อนี่คืนนะแล้วก็จะถูกปฏิเสธตลอดเลยสำหรับคนที่เกิดในราศีกรกฎนะครับราศีต่อไปนั่นก็คือราศีสิงห์นะฮะราศีสิงห์เป็นอีกหนึ่งราศีที่โอ้หลายคนเข้ามาคอมเมนต์มากเลยว่าราศีสิงห์เนี่ยเจอปัญหาบ่อยมากเลยปัญหาหนักมากเลยราศีฉันไม่ค่อยดีเลยนะคะราศีสิงห์ก็เป็นอีกหนึ่งราศีที่ค่อนข้างที่จะเจอปัญหาหนักเหมือนกันนะฮะว่าเพื่อนนะคะหรืออาจจะเป็นพี่น้องก็ได้นะคะที่ยืมเงินเราไปนะคะอาจจะยืม100 200หรืออาจจะเป็นถึงหลักพันหลักหมื่นก็ตามแต่ก็คือถือว่ายืมแล้วก็ถูกแบบว่าเขาเรียกว่าถูกปฏิเสธในเรื่องของการใช้เงินคืนนั่นเองนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับต่อมานั่นก็คือราศีพฤษภนะครับราศีพฤษภก็เป็นอีกหนึ่งราศีที่ค่อนข้างที่จะเจอปัญหาหนักเหมือนกันกับการที่ถูกยืมเงินนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับสามราศีนี้นะครับถามว่ามีวิธีแก้ดวงไหมนะคะเราก็มีวิธีการแก้ดวงแล้วก็เสริมดวงมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับวิธีการแก้ดวงนะครับคนที่เกิดราศี3ราศีที่นิกพูดไปเมื่อสักครู่นะครับอยากจะแนะนำให้ไป ถวายหลอดไฟนะครับหรือถวายน้ำนะครับ ให้เป็นบริจาคทานนั่นเองนะครับเพื่อที่จะ นำแสงสว่างให้กับชีวิตนะคะเวลาเจอปัญหาและอุปสรรคเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะค่อยๆคลี่คลายไปนั่นเองนะครับส่วนราศีอื่นๆนะครับจะมีเรื่องอะไรมาฝากคุณผู้ชมนั้นต้องคอยติดตามชมนะคะทางเพจ updateดวงนะครับกับรายการมูเตรู้นะครับสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วนะครับแต่ก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นิกด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ติดตามชมในเทปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ